สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหมาตามข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับเหมือนว่าจิ๊กซอว์โรนัลโดใต้เครื่องแบบของตราหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะต่อขึ้นรูปเรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มมีมูลข่าวเข้ามาแล้วสำหรับแอตเลติโกมาดริดกับโรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับสตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกับการย้ายออกไปร่วมงานแอตเลติโกมาดริดครับแห่งลาลิกาสเปนเริ่มดูมีมูลมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากเงื่อนงำคนใกล้ชิดเทรนเนอร์อย่างดิเอโกซิเมโอเน่หรือคนใกล้ชิดหวานใจเจ้าของบัลลงดอร์5สมัยนะครับ รายงานข่าวจากเดริโออาร์สเนี่ยบอกว่าสตาร์วัย 37 ปีเนี่ยไม่อยากเริ่มต้นสร้างทีมใหม่กับกุนซืออย่างเอริกเจนฮากแถมซีซั่น 2022 ถึง 2023 ต้องลงคลุกฝุ่นยูโรปาลีกกับรายการชิงแชมป์สโมสรยุโรปเกรดรองนะฮะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงพยศการซ้อมสัปดาห์แรกและปฏิเสธการร่วมทัวร์เอเชียตะวันออกไกลต่อเนื่องจนถึงออสเตรเลียนะฮะนอกจากนั้นครับก็มีปัจจัยเรื่องครอบครัวครับที่พาร์ทเนอร์จอร์จิน่าโรดริเกสครับไร้ความสุขที่เมืองแมนเชสเตอร์ด้วยสภาพอากาศอุปสรรคเรื่องภาษาอังกฤษและขาดเพื่อนฝูงทำกิจกรรมวันว่างนะฮะ นับเป็น 2 ปัจจัยสำคัญให้กองหน้าวัย 37 ปีเนี่ยอยากกลับไปเล่นที่มาดริดเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยสร้างชื่อกับเรอัลมาดริดระหว่างปี 2009 ถึง 2018 นะครับสำหรับโรนัลโด ในทางข่าวครับว่ามีความเป็นไปได้ในทางโซเชียลมีเดียก็มีเงื่อนงำเมื่อลูกชายคนรองของเอลโชโลอย่างจาลูก้าซิเมโอเน่เนี่ยซึ่งปัจจุบันเป็นกองหน้าทีมเซเรสเดปอร์ติโบกดไลค์รายงานข่าวของผู้สื่อข่าวอย่างมานูซูรัสกี้ครับที่เผยเรื่องโยง CR7 กับตราหมีนะครับเขาบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดตัดสินใจกลับมาดริดนะครับไปเล่นที่แอตเลติโกมาดริดนะครับอันนี้คือทวิตของมานูซูรัสกี้ ส่วนจอร์จเมนเดสครับเอเย่นของเขาและรุ่นน้องคนสนิทอย่างชูเอาเฟลิกเนี่ยเร่งให้นักเตะย้ายไปซบที่ซิบิตัสเมโตโปลิตาโนก็คือชื่อสนามใหม่ของแอตเลติโกมาดริดเขานะครับโชโลโอเคเรื่องดังกล่าวก็เป็นความคืบหน้าถึงตรงนี้นะฮะ ภาพรวมครับแมนยูเนี่ยที่ไร้ดาวซัลโว 18 ลูกฤดูกาลก่อนดูเล่นเป็นทีมขึ้นช่วยกันเล่นช่วยกันยิงจนอุ่นเครื่องชนะ 100% นะครับโอ้โห อันนี้ก็มีมูลความจริงขึ้นมาเรื่อยๆว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับอาจจะย้ายไปซบกับแอตเลติโกมาดริดตราหมีก็เป็นได้ครับอาจจะอยากกลับไปสเปนก็เป็นได้สำหรับ 2 ปัจจัยในเรื่องเงื่อนงำคนใกล้ชิดกุนซืออย่างเดียโกซิเมโอเน่แล้วก็คนใกล้ชิดหวานใจของโรนัลโดอย่างจอร์จิน่าโรดริเกสครับอาจจะเป็นปัจจัยก็ได้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับฟังครับ